สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวว่าทางด้านคริสโตเฟอร์วัลเลอร์หนึ่งในคณะผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นเนี่ยครับได้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวในบาฮามาสโดยระบุว่าดอลลาร์ยังจะคงเป็นสกุลเงินที่ถูกใช้อย่างกว้างขวางที่สุดในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศและอยู่ในลำดับสูงสุดของบรรดาธนบัตรที่ถือครองโดยพวกนักลงทุนต่างประเทศในฐานะตัวรักษามูลค่าตามมาตรฐานวัดค่าของการใช้สกุลเงินระหว่างประเทศไม่พบหรือว่าเห็นรอยสึกกร่อนที่สังเกตได้ในการครองโลกของดอลลาร์ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามหากมองไปข้างหน้ามีความเป็นไปได้ที่สถานะระหว่างประเทศของดอลลาร์จะถูกท้าทายและสถานการณ์บางอย่างเมื่อเร็วๆนี้มีความเป็นไปได้ที่จะช่วยส่งเสริมให้สกุลเงินอื่นๆในระดับนานาชาตินั้นถูกใช้เพิ่มมากขึ้นทางด้านคริสโตเฟอร์วัลเลอร์อ้างถึงความเสี่ยงต่างๆในนั้นรวมถึงการโผล่ขึ้นมาของคริปโตเคอเรนซีความโดดเด่นมากขึ้นในเรื่องของยูโรในฐานะสกุลเงินระหว่างประเทศเช่นเดียวกับความพยายามของจีนในการส่งเสริมการใช้สกุลเงินหยวนในระดับนานาชาติและผลกระทบจากมาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียที่แบ่งแยกเศรษฐกิจโลกออกเป็นสองขั้วอย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ทางด้านคริสโตเฟอร์วัลเลอร์เชื่อว่าดอลลาร์ยังคงจะครองบัลลังก์หมายเลขหนึ่งต่อไปความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับดอลลาร์ในฐานะหนทางการเคลื่อนย้ายเงินเข้าออกจากสกุลเงินดิจิตอลนั้นหมายความว่าสินทรัพย์คริปโตก็คือการเทรดในรูปแบบดอลลาร์โดยพฤตินัยขณะเดียวกันนั้นคริสโตเฟอร์วัลเลอร์มองว่าสกุลเงินยูโรยังคงไร้ชีวิตชีวาเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแม้มันเป็นสกุลเงินระหว่างประเทศที่ถูกใช้ที่สุดอันดับสองพร้อมกับบอกว่าเงินหยวนของจีนยังคงถูกเหนี่ยวรั้งเอาไว้จากการที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้อย่างเสรีและระดับความเชื่อมั่นค่อนข้างต่ำของนักลงทุนที่มีต่อสถาบันต่างๆของจีนนั่นเองคริสโตเฟอร์วัลเลอร์บอกด้วยว่าภัยคุกคามของดอลลาร์จากการแยกตัวทางภูมิรัฐศาสตร์นั้นมันมีมากขึ้นเรื่อยๆของเศรษฐกิจโลกจนถึงตอนนี้ยังคงล้มเหลวในการสกัดกั้นความดึงดูดใจของดอลลาร์แม้มีการจัดสัดส่วนใหม่ในกระแสการค้าในประเทศต่างๆแต่ท้ายที่สุดแล้วกระแสการค้าเหล่านี้ยังคงชำระหนี้ส่วนใหญ่ด้วยสกุลเงินดอลลาร์และตัวเองก็คาดหมายว่าจะพบเห็นดอลลาร์สหรัฐนั้นสูญเสียสถานะสกุลเงินสำรองของโลกในอนาคตอันใกล้นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ถึงแม้กระทั่งพบเห็นการลดลงอย่างมีนัยสำคัญใดๆในความเป็นอันดับหนึ่งในการค้าและการเงินซึ่งผู้บริหารของเฟดรายนี้เนี่ยครับก็มีความเชื่อนะครับว่า สกุลเงินสำรองของโลกนั้นยังคงอยู่ที่ดอลลาร์สหรัฐแม้ว่าจะถูกท้าทายอย่างมากมายจากเงินหยวนหรือว่าจากคริปโตเคอเรนซีรวมถึงเงินยูโรก็ตามแต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าคนที่นำเงินออกมาใช้จ่ายรวมถึงการเก็งกำไรของนักลงทุนและก็การถือครองธนบัตรจากนักลงทุนนั้นยังคงมุ่งเป้าไปที่ดอลลาร์สหรัฐดังนั้นพวกเขาเชื่อว่าดอลลาร์ไม่ถูกทำลายอย่างง่ายๆนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับจากช่อง THA Internews ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ